สวัสดีครับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดฮะวันนี้เราก็จะมา เช็คดวงครับของคนราศีกันย์หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนครับถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีกันย์ครับนะเดือน มกราคมครับเปิดเลิกกันเลยนะว่าดวงของคุณจะปังขนาดไหนติดตามรับชมรับฟัง คลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนฮะ คนราศีกันย์หรือทีมกันในเดือนมกราคมนี้ครับดาวพุธฮะเป็นดาวประจำตัวของคนราศีกันย์ครับ ยังโคจรนะฮะอยู่ในเรือนปุตตะฮะนะ แล้วก็มีดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวเสาร์ครับที่ดาวเกษตรเจ้าเรือนนะครับได้ดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีเสาร์กับพุธเป็นคู่สมพลครับก็ยังถือว่าให้คุณนะครับ คน กันในช่วงมกราคมนี้ บอกเลยครับว่าดวงของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นแล้วจะดีเริ่มต้นแล้วจะเฮง นะครับผม แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทักษะในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้เกิดขึ้นนะฮะปุตตะนี่แปลว่าใหม่แปลว่าอนาคตตอนนี้คน เรียกว่าคนกันนะ มีอนาคตที่ดีในช่วงปีนี้แล้วก็ช่วงเดือนนี้แหละกำลังจะมองหาลู่ทางนะครับหรือปุตตะแปลว่างานเล็กงานน้อยนะหลายๆอย่างทำแล้วเข้ามาเนี่ยนะครับหรืองานใหม่ๆที่มามีความท้าทายเป็นจังหวะโอกาสของดวงชะตาของคนราศีกันย์ครับถือว่าดีนะครับมีเกณฑ์การลงทุนเกิดขึ้นนะ เพราะดวงดาวมันบ่งบอกมาในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะครับผมแต่พอหลังวันที่12ครับมกราคมครับดาวพุธเนี่ยจะโคจรรีโทเกตครับพักนะฮะเดินถอยหลังครับเข้าในเรือน ราศีธนูนะเรือนพันธุครับได้ตำแหน่งประ ไปว่าอ่อนล้านะครับประไปว่าท้อใจเบื่อนะครับ ปัญหาต่างๆทำให้รู้สึกว่าไม่สบายอกไม่สบายใจนะครับพลังกายพลังงานในช่วงนั้นนะต้องขอ บอกให้ก่อนนะว่าอาจจะเริ่ม ถดถอยแล้ว นะครับอาจจะเหนื่อยอาจจะเรื่องต้องระวังเกี่ยวเรื่องสุขภาพ นะครับผมในช่วงนั้นนะอันนี้พี่หมอก็ขอเตือนนะครับและเรื่องของการโดนเอาเปรียบนะครับเรื่องของการเป็นคนเห็นใจคนใจอ่อนนะครับช่วงนั้นก็จะทำให้คนการเริ่มมีอาการและอาการหวั่นไหวนะครับก็ขอเตือนขอให้หนักแน่นเข้าไว้นะครับผมในช่วงหลังดาวย้ายเนอะ นะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทำงานเยอะก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยได้นะครับ นี่คือดาวประจำตัวของคนราศีกันย์ในช่วงเดือนมกราคมภาพรวมนะครับส่วนเรื่องการเงินการทองนะฮะ ต้องบอกได้ว่าครับดาวการเงินคนราศีกันย์ในช่วงเดือนมกราคมยังถือได้ไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะดาวการเงินคนราศีกันย์ก็คือดาวศุกร์ครับยังโคจรได้ดาวมาตรฐานนะเทวีโชค นะครับเทวีโชคถือว่าการเงินอยู่เรือนปุตตะปุตตะแปลว่ามีโอกาสรับทรัพย์มีโอกาสใช้ง่ายซื้อคล่อง ไหลลื่น การเงินไหลเข้ามาแบบรัวๆนะครับแต่เขาว่าปุตตะเนี่ยก็จะมีข้อเสียนะต้องถือระวังนิดนึงจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินแบบไม่คาดฝันนะครับมีรายจ่ายแบบจุกจิกรายจ่ายเล็กๆน้อยๆหรือเกี่ยวข้องกับ ปัญหาในเรื่องของที่ใช้โดยไม่ได้คิด <laughs> เรียกว่าคนมือเติบ นะครับไอ้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะบริหารการจัดการดีๆแล้วก็อาจจะต้องเสียเงินเสียทรัพย์ให้กับบุตรบริวารเช่นไปเรียนเช่นเสียค่าเทอมหรือบุตรบริวารเนี่ยจากได้ เรียกว่าสิ่งที่เสริมนะครับความรู้ความสามารถเราอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไปเที่ยวก็ได้นะมุมมองในเรื่องของดวงดาวก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายไม่ได้มีเป็นอะไรที่ ดวงที่จะต้องเสียเงินก้อนใหญ่มากมายนะครับผมอันนี้ก็คือความหมายนะครับส่วนโชคลาภครับต้องถือได้ว่าดีนะคน กันเนี่ยดวงจะมีโอกาสนะครับถูกแจ็คพอตรางวัลใหญ่การจับฉลากชิงทุนลุ้นรางวัลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับถือว่าดีครับเพราะว่าดาวศุกร์ครับนะฮะในช่วงเดือนมกราคมครับแล้วก็ดาวพุธเนี่ยฮะช่วงต้นเดือนก็เร่งครับ เลื่อนลาภะนะฮะก็จะเรียกว่า โชคเข้าข้างคุณแล้ว <laughs> จะมีโอกาสปังในเรื่องของโชคลาภนะครับผมนะฮะส่วนในเรื่องของงานล่ะจะเป็นยังไงนะครับดวงงานคนราศีตุลนะครับต้องดูดาวพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานครับโคจรเข้าในเรือนปุตตะนะร่วมกับดาวศุกร์นะครับร่วมกับดาวเสาร์นะ พุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำ นะฮะอยู่ในเรือนธาตุดินมันส่งเสริมอยู่แล้วทำให้งอกเงยเติบโตไง ศุกร์คือเงินพุธคืองานมีเกณฑ์การลงทุนเกิดขึ้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะล้อนโปรเจกต์ใหม่ๆนะ คิดไว้เนี่ยนะการระดมทุนนะครับจากหุ้นส่วนนะครับเกิดขึ้นนะในช่วงมกราหรือมีการบรีฟงานนะครับหรือมีการที่จะต้อง เขาเรียกว่า create แล้วก็มีการที่จะ เอาเงินเนี่ยหว่านเพื่อจะให้มันเกิดความขยายในงานธุรกิจใหม่ๆนะครับในเรื่อง ตรงนี้นะครับของคนราศีกันในช่วงมกราคม นะครับประมาณนี้นะฮะถือว่าชัดเจนครับตรงนี้ครับในเรื่องของการเงินโอกาสก็ถือว่าแนวทางทิศทางดีครับไม่ได้เสียหายอะไรในเรื่องการเงินการทองและเรื่องโชคลาภส่วนในเรื่องความรักครับ คนกันนะดวงความรักทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่ ต้องบอกเลยนะครับนะฮะจากกากบาท โตๆเลยครับ นะฮะว่า ต้องระมัดระวังนะครับ ข้ามได้ข้ามนะครับคนโสดเนาะเพราะมี2จุดครับที่เป็นจังหวะดวงที่เสียครับข้อแรกครับดาวเจ้าเรือนปัตตานีฮะดาวพฤหัสบดีครับยังเป็นอริกับดวงอยู่นะ แต่ความรักยังไม่โดดเด่นนะครับยังมีปัญหาอยู่ ปัญหาเก่าๆคาราคาซ่งคาราคาซังอะไรเงี้ยยังมีอยู่นะแล้วก็ดาวศุกร์ครับยังร่วมดาวเสาร์อีกนะกว่าจะย้ายออกนู่น19 มกรานะครับเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันดูแล้วเนี่ย มันยังไม่มีวี่แววที่มันโดดเด่นเท่าไหร่นะครับก็หยุดพักนะครับไปก่อนนะคนโสดนะส่วนคนมีคู่ครับก็ต้องหนักแน่นประคับประคองให้ช่วงผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างนะครับหรือหมางเมินกันบ้างนะครับหรือหยิบเรื่องเก่าๆมาพูดมาคุยทำให้ช้ำใจในเรื่องอดีตนะฮะอันนี้ก็ต้อง อย่าพึ่งนะฮะ <laughs> อย่าพึ่งหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะช่วงนี้พี่หมอก็ขอเตือนเพราะว่ามันเป็นมีดวงดาวนะครับที่ยังไม่เกื้อกูลเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะครับเน้นไปเรื่องงานจะดีกว่านะครับ ตรงนี้ต้องโฟกัสไปดีกว่าเนาะนะครับนี่คือเรื่องของความรักครับก็ครบแล้วนะกับการทำนายการพยากรณ์ประจำเดือนครับมกราคมของคนกันหรือทีมกันหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันย์ ประจำเดือนมกราคมครับนะฮะไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับวันนี้พี่หมอนะฮะขอให้เพื่อนๆช่วยแชร์หน่อยนะแชร์เยอะๆเลยนะครับเพื่อแบ่งปันข้อมูลตรงนี้นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยจะได้ ทำคลิปเนี่ยดีๆนะถึงแม้จะพูดวนไปวนมานะก็ทนฟังหน่อยแล้วกัน <laughs> นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ